สวัสดีทุกคนกันด้วยนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Minguring Channel กันอีกเช่นเคยนะคะ และในคลิปนี้แอดมินจะมาแนะนำ10อันดับเกมมือถือเอาชีวิตรอด Survival มาใหม่ประจำเดือนมกราคม 2024 ที่มีให้เลือกเล่นทั้งออนไลน์และก็ออฟไลน์กันเลยค่ะ ก็ก่อนที่จะไปรับชมคลิปกันนั้นนะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ แล้วจะมีเกมอะไรที่น่าเล่นประจำเดือนมกราคม 2024 กันบ้างนั้น ก็เชิญรับชมกันได้เลยค่ะ Let's go เปิดมาที่ตัวเกมแรกนะคะ ก็น่าเล่นกันเลย ชื่อว่า Survivors of the Zombie World ตัวเกมนี้เป็นเกมแนว Action Shooter นะคะ เอาชีวิตรอดจากซอมบี้เล่นเพลินใช้ได้กันเลย จะมีในส่วนโหมดทางออฟไลน์และก็ออนไลน์ ซึ่งสามารถเล่นกับเพื่อนได้ในวง Wi-Fi เดียวกันได้นะคะ มีระบบกลางวันกลางคืนที่สมจริง แถมก็ยังมาพร้อมกับตัวละครให้เลือกใช้งานปลดล็อกมากกว่า 30 ตัวละครกันอีกด้วย ในส่วนของทางด้าน gameplay นะคะ ก็เล่นเข้าใจไม่ยาก เป็นมุมมองจากด้านบนนะคะวิ่งวนไปอย่าให้ตาย แล้วก็ไล่ฆ่าซอมบี้ให้หมดไป นอกจากที่จะมีทั้งโหมดออฟไลน์และก็ออนไลน์กันแล้ว ยังจะมีในส่วนของโหมดเนื้อเรื่อง โหมดเอาชีวิตรอด โหมดป้องกัน ก็ใครที่สนใจนะคะ สามารถไปเลือกโหมดที่ชื่นชอบไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมต่อมา Rise of Arks จะเป็นเกมมือถือแนว Strategy เอาชีวิตรอดในทะเลที่น่าตื่นเต้น โดยที่มนุษยชาตินะคะต้องเผชิญหน้ากับบททดสอบกับเอาชีวิตรอดขั้นสูงสุดสำรวจภูมิทัศน์ที่ล่มสลาย ซึ่งเต็มไปด้วยความท้าทายและสิ่งมีชีวิตที่ชั่วร้าย สร้างที่พักอาศัยทางทะเล เสริมการป้องกัน อัปเกรดอาคารต่างๆ ฝึกกองทัพ และก็รับสมัครฮีโร่ที่มีความสามารถเฉพาะตัวนะคะ นอกจากนี้นะคะ เรายังมีหน้าที่ต้องรวบรวมทรัพยากรที่สำคัญ และก็ช่วยเหลือผู้รอดชีวิตคนอื่นที่ติดอยู่ด้วยเช่นกันนะถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะเป็นแนว strategy นะคะ แต่ภาพกราฟิกภายในตัวเกมต้องบอกเลยว่าน่าเล่นมากๆ หากใครที่ชื่นชอบเกมแนวเอาชีวิตรอดนะคะ แล้วก็เป็น strategy ลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะ เล่นเพลินมากๆเลยค่ะ ตัวเกมที่ 3 ถึงแม้ว่าตัวเกมนี้จะออกมาสักพักแล้ว แต่ว่าก็มีอัปเดตเข้ามาเรื่อยๆเลยนะ ชื่อว่า The Walking Dead Survivors นั่นเองค่ะ จะเป็นเกมมือถือกลยุทธ์แนว RTS นะคะ จัดการบริหาร เอาตัวรอดจากพวก Walker ซึ่งก็มาจากหนังซีรีส์ดังอย่าง The Walking Dead Survivors นะคะ โดยก็เป็นลิขสิทธิ์แท้นะ มาพร้อมกับภาษาไทยอย่างเต็มรูปแบบ ซึ่งตัวเกมนอกจากจะเป็นการบริหารจัดการแคมป์เพื่อป้องกันเหล่า Walker แล้ว ก็ยังต้องสร้างกำลังคนไปบุกแคมป์อื่นๆ เพื่อยึดทรัพยากรเอาตัวรอด ตลอดจนวางกำลังป้องกัน สร้างกำแพง สร้างเครื่องป้องกันจากแคมป์อื่นๆ ที่จะมาบุกด้วยเช่นกัน โดยรวมแล้วตัวเกมนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเกมในซีรีส์ The Walking Dead ที่น่าสนใจอีกเกมหนึ่งเลย ถึงแม้ว่าจะมีออกมาหลายเกมนะคะ แต่ก็จะเป็นคนละแนวกันหมดเลยนะ ถ้าชอบเกมแนวไหนก็ไปเล่นเกมแนวนั้นกันเลยนะ แต่อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเกมที่เอามาแนะนำนั่นเองค่ะ หากใครที่สนใจลองดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ ต่อมาเกมที่ 4 Miner Escape เกมนี้เป็นเกมแนว Survival ที่ผสมกับแนว Puzzle ซึ่งในตัวเกมนั้นนะคะ เพื่อนๆจะได้รับบทบาทเป็นคนขุดแร่ที่ติดอยู่ในส่วนลึกของเมือง เพื่อที่จะหลบหนีนะคะ ก็ต้องแก้ไขปริศนาต่างๆ ที่พบระหว่างทาง โดยในตัวเกมก็จะแบ่งออกเป็นโซนห้องหลบหนีต่างๆ พร้อมกับปริศนาที่เพื่อนๆต้องแก้ไขนะ แต่ไม่ต้องกังวลไปนะคะว่าระหว่างที่เรากำลังหลบหนีก็จะได้พบกับอุปกรณ์ต่างๆ หรือว่าไอเทมต่างๆ ที่จะช่วยให้เราได้สามารถแก้ไขปริศนาต่างๆ ที่ได้พบตลอดทางกันเลยค่ะ แต่ว่าสิ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยนะคะ ก็คือคบเพลิงที่เราต้องหาให้ได้นะ แต่ถ้าไม่มีเพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้ด้วยเงินดิจิตอลของเกมทำได้โดยการขุดทองในเหมือง ทองนั้นก็สามารถนำไปซื้อได้ค่ะ ฟังดูแล้วก็เหมือนเป็นเกมแนว puzzle ธรรมดานะคะ แต่ภายในตัวเกมต้องบอกเลยว่าสามารถเคลื่อนที่ตัวละครของเราได้ไปตามรอบๆฉากกันเลย ซึ่งใครที่สนใจนะคะ สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยค่ะ เกมที่ 5 Survival Forest Island เป็นเกมเอาชีวิตรอดนะคะที่น่าสนใจมากๆเกมหนึ่งเลยนะ โดยเพื่อนๆต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดในบนเกาะ ซึ่งภารกิจหลักของเราก็คือต้องรวบรวมวัสดุที่สามารถพบได้ในบล็อกไม้ สิ่งเหล่านี้นะคะอาจจะลอยอยู่บนทะเล เพื่อนๆก็สามารถดำดิ่งลงน้ำและค้นหาทรัพยากรเพื่อเอามาประทังชีวิตได้ เพื่อนๆนะคะก็ต้องระวังสัตว์ป่าด้วย เนื่องจากจะมีพวกมันอยู่มากมายรอบๆตัว และพวกมันก็สามารถทำร้ายเราได้นะ เมื่อเรามีวัตถุดิบที่เพียงพอแล้ว เพื่อนๆก็สามารถเริ่มอัปเกรดทรัพยากรและไอเทมของเราได้ สามารถซื้ออาวุธ ชุดเกราะและก็อุปกรณ์อื่นๆ ที่เราจำเป็นได้ด้วยนะคะ ในส่วนของภาพกราฟิกบอกเลยว่าสวยงามมากๆ สภาพแวดล้อมต่างๆ บอกเลยว่าดีเยี่ยมอีกเช่นเดียวกัน ก็หากใครที่สนใจดาวน์โหลดเล่นกันดูนะคะ ตัวเกมที่นำเสนอเลยสำหรับแนวเอาชีวิตรอดนะคะ ตัวเกมนี้เลยชื่อว่า Obsession ซึ่งก่อนที่จะชื่อ Obsession นะคะ มันก็เคยมีชื่อว่า Unturned นั่นเอง ซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกมอินดี้แนวซอมบี้แล้วก็ผสมกับแนว Sandbox ที่มีลักษณะเหมือน DayZ นะคะ Stalker มาพร้อมด้วยองค์ประกอบการเอาชีวิตรอดสยองขวัญและโลกเปิดแบบ Open World หน้าที่ของเราในตัวเกมนั้น เพียงแค่ต้องต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอด โดยก็ต้องต่อสู้กับฝูงซอมบี้และกลุ่มที่ไม่เป็นมิตรเพียงลำพัง หรือว่าจะเล่นกับเพื่อนๆของเราในหมู่ผู้เล่นหลายคนก็ได้นะ ในส่วนของภาพกราฟิกบอกเลยเพื่อนๆต้องคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดี ก็คือจะเป็นแนวทรงเหลี่ยมนะคะ ที่คล้ายกับ Minecraft ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเกมเลยสำหรับแนวเอาชีวิตรอดที่แอดมินแนะนำกันเลยนะคะ ถ้าสนใจก็ลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูค่ะ เกมที่ 7 Prion Infection ตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมวิ่ง FPS ที่เราต้องเอาชีวิตรอดและก็พยายามทำคะแนนสูงสุดให้ได้ แต่ใครยังนึกไม่ออกก็ให้นึกถึงเกมนี้เลย Into the Dead นะคะ จะมีความคล้ายกันมากเลยนะ ที่เราต้องคอยวิ่งไปนะคะ แล้วก็ยิงซอมบี้ระหว่างทาง และระหว่างทางนั้นเราก็สามารถเก็บปืนต่างๆ หรือว่าไอเทมต่างๆ ที่เราเอามาใช้ได้ค่ะ ในส่วนของตัวเกม Into the Dead นะคะ ก็จะเป็นการใช้ gyroscope ในการเคลื่อนที่ตัวละครของเรา แต่สำหรับตัวเกมนี้นะคะ เราก็ทำการใช้จอยสติ๊กในการเคลื่อนที่ตัวละครของเรานั่นเองค่ะ ในส่วนของภาพกราฟิกไม่ต้องพูดถึงเลยนะคะ แน่นอนว่าสำหรับแนวนี้ก็ต้องภาพสวยอยู่แล้ว แล้วก็กราฟิก3มิติบรรยากาศในตัวเกมนะคะ บอกเลยว่า สมกับเป็นเกมแนวซอมบี้แน่นอนค่ะ ถ้าสนใจดาวน์โหลดไปเล่นกันดูนะ เกมที่ 8 Cozy Islands ซึ่งตัวเกมนี้นะคะจะเป็นเกมแนว Simulation RPG ที่จะมาถึงนะคะผู้เล่นก็จะได้เรียนรู้ระบบวิธีการเล่นต่างๆ โดยที่ไม่มีการเล่าเรื่องราวอะไรทั้งนั้น พร้อมกับเสียงเงียบงันจนชวนหลับนะและแรกๆเราก็จะได้ค้นทรัพยากร craft สิ่งของต่างๆ แก้ปัญหาภายในเกาะ โดยก็มีจุดมุ่งหมายที่เราต้องสร้างหมู่บ้านในวัยเด็กของเราขึ้นมาใหม่ ออกเดินทางผจญภัย ประดิษฐ์ และสร้างหมู่บ้านบนเกาะอันแสนอบอุ่นบนพื้นที่ว่างเปล่าที่รกไปด้วยต้นไม้และก็หินเกลื่อนสำรวจเกาะลึกลับที่อยู่ใกล้เคียง และก็ต้องช่วยเหลือชาวบ้านที่เป็นมิตร ให้หลุดพ้นจากชีวิตในเมืองที่น่าเบื่อหน่ายทุกวัน ในส่วนของภาพกราฟิกนะคะ ไม่ต้องบอกเลยเพื่อนๆก็จะได้เห็นตรงหน้าแล้วนะบรรยากาศภายในเกมทำให้คนเล่นนะคะได้เพลิดเพลิน สบายตาเล่นได้ทั้งวันอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าใครที่สนใจก็สามารถดาวน์โหลดไปเล่นกันได้เลยนะคะ ต่อมาเกมที่ 9 Survival Island และเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดนะคะ ผู้เล่นจะได้เริ่มต้นการผจญภัยที่ติดอยู่บนเกาะร้าง ที่พวกเขาต้องพยายามเอาชีวิตรอด จะมีทั้งสิงโตและก็สัตว์ป่าอื่นๆนะคะ ที่พร้อมจะเข้ามาทำร้ายเรา สิ่งแรกที่เราต้องทำเมื่อมาถึงเกาะนี้ก็คือการได้รับทรัพยากรที่เราสามารถรับทรัพยากรจากต้นไม้ พืช สัตว์ที่เราจัดการเพื่อล่าหิน ซึ่งทรัพยากรเหล่านี้เราก็สามารถมาสร้างเครื่องมือและอุปกรณ์อื่นๆได้ทุกประเภทกันเลย ก็คือจะมีอิสระอย่างเต็มที่ให้เราได้ทำกับสิ่งแวดล้อมต่างๆนะคะ ใครที่สายนี้ต้องถูกใจอย่างแน่นอน เอาไปดาวน์โหลดเล่นกันได้เลยนะ ในที่สุดก็มาถึงกับตัวเกมสุดท้ายกันสักทีนะคะสำหรับตัวเกมนี้ชื่อว่า Lego Mobile X Fortnite จะเป็นเกมแนว Survival Crafting Adventure นะคะ ที่เรามือปืนจากโลกของ Fortnite ก็ได้หลุดเข้ามาในโลกของ Lego และถูกเนรมิตให้กลายเป็นตัวละครเลโก้จิ๋วสุดน่ารัก ซึ่งเกมนี้นะคะจะไม่เน้นถือปืนลากยิงหัวแบบคมๆ แต่ก็จะเน้นไปที่การฟาร์มทรัพยากรมาสร้างบ้าน และสิ่งก่อสร้างในฝันของเราเอง พร้อมกันนั้นเราก็ต้องเอาตัวรอดจากภัยอันตรายรอบตัวไปให้ได้ด้วยนะ ในส่วนของตัว gameplay นะคะก็ real มากๆ ที่มาพร้อมกับระบบมากมาย ที่จะให้เราได้รู้สึกเหมือนได้ใช้ชีวิตอยู่ในเกมจริง ๆ และก็จะมีระบบการเล่นแบบ multiplayer นะคะ ที่ทำให้เราสามารถสร้างเมืองในฝัน หรือว่าจะเอาไปผจญภัยกับเพื่อนๆก็ได้เช่นกัน เป็นเกมที่เอาใจทั้งฝั่งเกมแนวเลโก้นะคะ Fortnite และก็แนวเอาชีวิตรอดกันเลยค่ะ เอามารวมกันคือน่าเล่นกันสุดๆเลย ถ้าใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดได้ในแอปแถบๆกันเลยนะคะ เจอกันไปแล้วสำหรับเกมแนวเอาชีวิตรอดมาใหม่ประจำเดือนมกราคม 2024 ที่มีให้เลือกเล่นจุใจกันถึง 10 เกมกันเลย ถ้าใครที่ชื่นชอบตัวเกมไหนก็ไปดาวน์โหลดตัวเกมนั้นเล่นกันได้เลยนะคะ ก่อนจากกันไปฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยสำหรับในวันนี้นะคะแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่สำหรับคลิปหน้าบ๊ายบายค่ะ